สวัสดีครับ พบกันเช้านี้ที่ทุ่งนาห้วยขี้หนูครับ ในทุ่งนาของเรานั้นปกติแล้วก็จะทำการปลูกข้าว เป็นประจำทุกปี ครับปีนี้ก็ได้ดำเนินการปลูกข้าวโดยการไถหว่านกลบ หว่านเมล็ดข้าวลงในแปลงนา เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พื้นที่จำนวน สิบสี่ ไร่ เราได้ดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับนอกจากนั้นเราก็ ยังมาปลูก พืชผักสวนครัวใช้ในครัวเรือนของเราครับ ก็ยังจะมีพวกมะเขือเทศพวก พริกเขือข่าตะไคร้ เมื่อฤดูการทำนาเสร็จสิ้น ในวันนี้นั้นเราได้นำภาพเสนอสวยๆมาให้ชม คือเรามีเมล็ดพันธุ์ไม้ดอก บานชื่น นะครับ มาโรยไว้แล้วก็ทำการเจริญเติบโต ทำให้มีดอกสีสันสวยงามหลายหลากสีครับ ก็เป็นที่น่ายินดีที่ทุ่งนาของเรานั้นได้มี ไม้ดอกไว้ชมเชย อีกทั้งเป็นการผสมเกสรจากมวลผีเสื้อและแมลงมา ให้การปฏิสนธิในรังไข่ของไม้ดอกครับ นับว่าเป็นผลดี ครับนอกจากนั้นแล้ว สร้างความเจริญหูเจริญตาเพลิดเพลินใจ ในผืนนาของเราครับ ไม้ดอกไม้ประดับนั้นสร้างสีสัน ให้เกิดคุณค่าและประโยชน์ มากขึ้น เรามีความสุขครับ เช่นเช่นเดียวกันกับการทำคลิปเรียวสร้างรายได้ Facebook Reel Creator มือใหม่ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ในการจัดทำคลิปเรียว สร้างรายได้ครับ ก็เป็นที่น่ายินดีกับเรา กับเพื่อนของเรา ที่ได้รับโบนัส ได้รับ โปรแกรมจากเครื่องมือต่างๆใน Facebook Reel จัดมาให้ครับ ระบบ เอ ไอ ก็ตรวจอยู่ทุกวันเพื่อการทำงานของเรา ให้มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มากยิ่งขึ้น ครับ ทางบ้านสวนเคียมห้วย ทุ่งนาห้วยขี้หนู Urai Lason ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำงาน ทำคลิปเรียวของเรา ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และก็เจริญเติบโตในช่องของเราต่อไป ท้ายที่สุดนี้ขอให้พวกเรามีความสุขในการทำงาน ด้วยรักและผูกพัน ต่อกันนะครับ ให้มีความสุขในการทำงาน กดไลค์ให้คอมเมนต์เน้นติดตามเพื่อนของเรา ขอขอบพระคุณมากครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนูเช้านี้ บ้านสวนเคียมห้วย ขอบพระคุณมากครับ ชมบรรยากาศต่อไป สวัสดีครับ